คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมติดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาสรุปผลของเมื่อวานครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แอดให้เด่นแปดรองห้าครับผม สามตัวหนึ่งแปดสามกับแปดห้าสองนะครับสองตัวแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดแปดครับ สองตัวรองห้าสองห้าห้าตัวกันเป็นหนึ่งสามนะครับผมผลปรากฏว่าพิเศษออกเจ็ดอ่าหกเจ็ดสี่กับสี่แปดครับผมก็ได้แค่วิ่งรูดแปดนะครับ เจาะไม่เข้าครับผม ให้ตั้งหลายแปดเนาะไม่ได้ให้สี่แปดเนาะ ปกติครับผมสี่เก้าหกกับแปดเก้าครับก็ได้แค่วิ่งรูดแปดเหมือนเดิมครับผมเจาะไม่เข้าอีกแล้ว วี พี ครับผม ศูนย์สองห้ากับหนึ่งห้าก็เข้าที่ตัวเจาะแล้วนะครับผมตัวเจาะสองห้าครับแล้วก็วิ่งรูดห้าครับผมวิ่งรูดห้านี่ล่างบนนะครับผม ผิดหวังกับรัฐบาลไทยก็ได้ถอนทุนคืนกับ ฮานอย วี พี นะครับผม เข้าที่ตัวเจาะสองห้าครับก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับ นอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่ สิบเจ็ด ครับผมกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับวันนี้ครับตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเจ็ดครับผม เด่นเจ็ดรองเป็นเก้านะครับ เด่นสามอ่าเด่นสามตัว หกเจ็ดห้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้สี่เก้าสองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมก็เหมือนเดิมครับเราก็จะเอาสามตัวเด่นครับผมหกเจ็ดห้ากับสามตัวรองสี่เก้าสองนะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยครับท่านไหนไม่สะดวกนะครับผมแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเจ็ดนะครับผมเด่นสามตัวหกเจ็ดห้าครับตัดสองตัวได้เจ็ดห้าครับผม กับเจ็ดหกครับ ส่วนรองนะครับผมรองเก้ารองสามตัวสี่เก้าสองครับผมตัดสองตัวได้เก้าสองครับ เก้าสี่นะครับผมเก้าสองแล้วก็จะเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผม ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเต็มนะครับผมหกห้าครับ ก็ตัวกันจากชุดรองครับผมสี่สอง อ่าสี่สองแล้วก็จะเป็นสี่สี่ด้วยนะครับผม เราย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้ได้เด่นเจ็ดรองเก้าครับผม เด่นสามตัวหกเจ็ดห้ารองสามตัวสี่เก้าสองครับ เด่นเจ็ดรองเก้านะครับผมเด่นสามตัวหกเจ็ดห้ารองสามตัวสี่เก้าสองครับผม เด่นสองตัวครับเจ็ดห้าเจ็ดหกรองสองตัวเก้าสองเก้าสี่เก้าเก้าตัวกันเป็นหกห้าสี่สองแล้วก็สี่สี่ครับ เด่นสองตัวนะครับเจ็ดห้าเจ็ดหกรองสองตัวเก้าสองเก้าสี่เก้าเก้า ตัวกันเป็นหกห้าสี่สองแล้วก็สี่สี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเจ็ดรองเก้าครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเจ็ดรองเก้าครับผมก็นำไปใช้ได้เลยครับ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ